ทักขินายโยอัญชลีกรณิโย ตลังปุญญเขตังโลกัสสติ โสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน โลกวิโท โห ปุริสธรรม อธิสัทธาเทวมนุษย์ พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม เลโกเอหิปัสสิโก เยโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต โคโอชปฏิปันโนภะคะวะโต กสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะสังโฆสามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆ ตังจัตตาริปุริสายุคานิอาถา ริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
ครับมานี่ก็เป็นการ
หุนายโย
แห่รอบ
ปาหุนายโย
เจดีย์นะครับสามรอบนะครับ
ขินายโย
นำเครื่องสักการะนะครับ
อัญชลีกรณิโย
บูชาองค์หลวงปู่ศรีนะครับ ก็
ตลังปุญญเขตัง
ได้รอบนึงนะครับ
กัสสะติอิติปิโสภะคะวะอะระหัง
ทางคณะสงฆ์ทาง
สัมพุทโธ
ชีพราหมณ์นะครับ
เวชาจารณสัมปันโน
ประชาชนทั่วไป ส่วนราชการนะครับขึ้นมา
โลกาเวโท
ทำ
อนุตตโรปุริสธรรม
บูชาคุณนะครับแก่องค์หลวงปู่ศรีนะครับมหาวิโรนะครับ
รัตถิสัทธาเทวมนุษย์
ร้อยเจ็ดปีนะครับ นี่บริเวณบริเวณเจดีย์นะครับนี่พี่น้อง
นังพุทโธ ภะคะวาติสวะ ตัวภะคะวะ